โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเกมเมอร์นะ ตอนนี้เนี่ย <laughs> เราก็จะมาต่อเรือเสือกใหม่นะหลังจากที่คลิปที่แล้วตากล้องได้ทำพังเลยเนี่ย นี่ก็มีหางตัวต่อเข้ามานะเพื่อทำให้มันยาวขึ้นนะ ไม่เป็นไร นี่ก็วันนี้น้ำก็ท่วมนะนี่ นะ น้ำท่วมมันน้ำบานเต็มเลย ก็เดือนเมษานะน้ำยังท่วมเลยเนี่ย เดือนอะไรวะเนี่ย ว้าว หน้าบ้านก็ น้ำก็ น่าเล่นนะไม่ใช่เดี๋ยวมันน่าเล่นเรือเสือกมากเลย ผมก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปนะเนี่ย น้ำก็ประมาณนี้ ไม่เป็นไร ว้าวแต่เราก็ไปต่อกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำมาอากาศหนาวมาก เดี๋ยวไอตัวหางอันเก่า ถ้าจะไม่ผิดอยู่ในนี้ป่าวะ ไม่ ผมเอาไปทิ้งไหนวะนี่ไง ว้าว คือ ว้าวดูดิสนิมขึ้นเลย ทำได้ไงสนิมขึ้นเลยเดี๋ยว ผม ถูกกับไอ้นี้ก่อน สนิมมันขึ้น ผมเอาแช่ในน้ำแล้วสนิมมันขึ้น โอเคก็ถ้าเราต่อเดี๋ยว มาดูเลยว่าทำยังไงนะทุกคน เดี๋ยวโอ้ยผมเข้าตา พยายามตัดพยายามปัดผมแม่มันเข้าตาแต่มันยังเข้า ผมขี้เกียจตัดนะ เดี๋ยว อุปกรณ์เดี๋ยว วันนี้ตากล้องไม่รู้มาได้ไหมเพราะว่าบ้านผมกับบ้านตากล้องเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งคนละฝั่งกันนะ ก็ฝั่งบ้านตากล้องก็น้ำท่วมนะไอ้ ว้าย เหนื่อยใจกับผม โอ้ เดี๋ยว โอเคนี่ไงอยู่นี่โอเค What? โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ ว้าว นี่เห็นไหม หางยาวขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยแต่ไม่รู้มันหัก มันจะหักหรือเปล่านะแต่ว่านี้ผมทำแบบให้หางมันแบบว่า จับกล้องยากนิดนึงเพราะว่าไม่มีตากล้องนะตากล้องไม่อยู่ นี่ ต่อหางยาวขึ้นเห็นไหม นี่ผมย้ำให้หางมันยาวขึ้นเห็นไหมแล้วนี่หางมันก่อน ลงตรงนี้อันนี้ผมใช้ตะปูตอกตัวเดียวนะ แล้วกล้องโฟกัสว่านี่เห็นไหม รอยเขี้ยวหมาเหมือนเดิมนะนี่ ว้าวอันนี้น้ำก็ลดแล้วนะจากเมื่อเช้าเนี่ยดูจากกอหญ้าได้ โอเคเดี๋ยว
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราก็ได้สถานที่เล่นแล้วนะเรือเสือกนี่เห็นไหม ทุ่งนากว้างเลยเห็นไหมมีน้ำท่วมเลยแล้วก็ ไอ้วัวตัวนั้นอ่ะมันพยายามจะ พุ่งเข้าใส่ผมนะก็คือ มันไม่ได้พุ่งเข้าใส่แต่ว่ามันมองหน้าผมนะผมไม่ไว้ใจมันนะ เดี๋ยวผมว่าเราไปหาจุดตั้งกล้องแล้วก็ไปเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวหาดูก่อนนะว่าตั้งตรงไหนดี ดูก่อน นี่ถ้ามีไม้ก็น่าจะดีนะ โอ้ยใช่ไหมน้ำลึก โอ้โห น้ำแถวหัวเข่า โอเค ดูก่อนมันไปได้ไกลไหม โอเคไปเลย ว้าวไปแล้วหนู ว้าวเฮ้ยไปไกลอยู่นะ โอเคเราเดินไปหาเลย เฮ้ยไปไกลอยู่นะ นี่ถ้าดูดิมันเดินตามผมอีกแล้ว ว้าว เหมือนมันจะงาบผมนะเมื่อกี้ วัวแม่งไว้ใจไม่ได้เลย กระท้องของมันจริงๆนี่ จากตรงนู้นเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู จากตรงนั้น อยู่ตรงนี้ โอเค โอเค โอเคเลย น้ำลึกโอเคนะทุกคน แต่ลึกไปก็ไม่ดีนะ โอเคเราตั้งตรงนี้ดีกว่า ตั้งไปตรงนี้น้ำน่าเล่นมากเลยขี้เกียจเล่น โอเค โอเค สตาร์ทลอยตัว ไปละปุ๊บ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 โอเค เฮ้ยถือว่าไปไกลอยู่นะ อันนี้ถ้าผมลองยกหางอีกสักนิดได้ปะ เดี๋ยวลองยกหางอีกสักนิดดีกว่า ดูว่ามันจะไปได้ไกลอีกไหม อันนี้ผมยกไม่มากนะตั้งแต่ไอ้ตรงที่เล่นหน้าบ้านอะ ตอนหน้าบ้านไอ้ตอนแรกอะผมยกหางเยอะไว้แล้วหางมันว่ามันขูดกับพื้นอะ โอเคเดี๋ยวผมลองยกหางให้มันเยอะๆยกหางอีกสักนิด โอเค ตอนนี้ยกหางสูงมากแต่ว่า รู้สึกว่าหางของมันจะดูไม่ใช่ หางมันขยับอะทุกคน ว่าไอเรายกบ่อยไงมันก็ ประมาณนั้นมันขยับนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก โอเคตอนนี้เราลองดูเลย ปึ๊บ ปึ๊บว้าว ว้าว ก็ไปเหมือนเดิมนะแต่ว่าเรือมันจะนิ่งขึ้นนะ ตอนนี้ก็ถ่ายมา3 นาทีแล้ว เดี๋ยวเล่นรอบสุดท้ายแหละ ก็จะไป จริงๆจะไปเล่นฝั่งนู้นนะแต่ว่าน้ำมันลึก ก็ขี้เกียจ ว้าวว้าวว้าว นี่เห็นไหมหางมันขยับ หางมันขยับได้เห็นไหมสิ เห็นไหม ในกล้องเห็นบ้านนี่มันขยับได้เว้ยจับยากนะ ไม่มีตากล้องทำทุกอย่างยากไปหมด โอเครอบสุดท้ายละ เฮ้ยรอบนี้ไปไกลนะ รอบนี้ไปไกลทุกคน ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไอ้วันนั่น เดี๋ยวฉันจะจับแกกิน โอเคไปละ